พี่คงไม่ได้ยุ่งเรื่องแตงโมแล้ว ขี้เกียจแล้ว เดี๋ยวลูกหมีนั่งกลางเอาเธอเข้าใน
มีนั่งกลาง
ลูกหมีกลาง นะ เชิญเลยฮะ
เดี๋ยวนะคะ
นั่งเลย เอาเลยครับตามสบายเลยครับ
อือฮึ ไม่เป็นไร มันเกะกะพี่เขาไหมพี่ เกะกะไหม โอเค
พร้อมครับพร้อมครับได้เลยฮะ
โอเค
คุณทนายคะอยากให้พูดถึงบทสรุปค่ะคดี
ครับ ครับ
นี้เห็นบอกว่าศาลชั้นต้นตัดสินไปแล้วเรียบร้อยตัดสินยังไงบ้างคะ
คือคดีนี้คุณลูกหมีเนี่ยฟ้องลูกหนี้นะครับที่เป็นนางงามนางเอกเนี่ยนะครับในความผิดเกี่ยวกับเรื่องผิดสัญญากู้ยืมเงินนะครับเงินต้น2 ล้านบาทดอกเบี้ย15% ต่อปีนะครับศาลก็พิพากษาว่า สัญญากู้เนี่ยเงินต้น2 ล้านบาทเนี่ยเป็นสัญญาที่ชอบด้วยกฎหมาย ดอกเบี้ย15% ต่อปีไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด นะครับแล้วก็พิพากษาว่าจำเลยเป็นหนี้โจทก์ตามฟ้อง เพียงแต่ว่าหลังจาก มีการทำสัญญากู้เนี่ยนะครับ จำเลยได้มีการชำระหนี้มาบางส่วนประมาณ5-6 ครั้งเป็นเงินประมาณ 260,000 ประมาณนี้นะครับแล้วก็หักจากหนี้ตามสัญญากู้แล้วก็เหลือหนี้ต้นเงินก็ประมาณ 1,700,000 บาทนะครับนี่ประเด็นแรกนะประเด็นเรื่องการกู้ยืมเงินนะครับ
ค่ะ
ประเด็นที่2เป็นประเด็นที่คุณลูกหมีเคยพูดตั้งแต่แรกว่า ลูกหนี้รายนี้ได้มีการชักชวนลงทุนนะครับแล้วจะ จ่ายผลตอบแทนนะครับอันนี้ก็ข้อเท็จจริงในการพิจารณาคดีก็ปรากฏชัด ว่ามีการชักชวนลงทุนจริงแล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินปันผล อันนี้ก็ ชัดเจนว่ามีประเด็นเรื่องชักชวนลงทุนจริงแล้วก็ไม่มีการลงทุน
ค่ะ
ซึ่งคุณลูกหมีได้ก็มีการฟ้องฉ้อโกงแล้วก็พรบเช็คอยู่ที่ศาลแขวงพระนครใต้ประเด็น2นะอีกประเด็นหนึ่งประเด็นที่ว่า มีการจ่ายเช็คหลายฉบับน่าจะประมาณ 8-9 ฉบับ
9ค่ะ
9 ฉบับเนี่ยนะฮะ ทางฝ่ายลูกหนี้ขอเช็คคืนประมาณ9ฉบับนะครับถ้าตัวเลขจำไม่ผิดประมาณนี้นะครับและศาลพิพากษาให้ลูกหนี้แพ้คดีเพราะ เช็คพวกนั้นเนี่ยศาลพิพากษาแล้วว่ามีมูลหนี้ นะเป็นการจ่ายเช็คเพื่อชำระหนี้ไม่ใช่จ่ายเช็คเพื่อการค้ำประกันตามที่จำเลยต่อสู้นะฮะเพราะฉะนั้นศาลก็ไม่คืนให้เพราะคือพูดง่ายๆก็เหมือนกับว่า จ่ายเช็คชำระหนี้พอเช็คเด้งแล้วเนี่ยยังไม่ใช้หนี้ก็เลยจะขอเช็คคืนเพราะเช็คนี่ต้องยึดหน่วงไว้สำหรับการดำเนินคดี
มันเขาฟ้องแย้งมา
อันนี้ก็คือประเด็นที่3นอกนั้นก็ลูกหนี้ต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องสัญญาปลอมบอกคุณลูกหมีเนี่ยเอาสัญญากู้ที่มันไม่เขาเรียกอะไรสัญญากู้
กระดาษเปล่า
แบบฟอร์มเปล่า นะครับแบบฟอร์มเปล่าเนี่ยนะครับแล้วก็ ไปหลอกลูกหนี้ให้ลงชื่อ อันนี้ข้อเท็จจริงที่ปรากฏในการพิจารณาคดีเนี่ยก็ปรากฏว่า ไม่ใช่สัญญาปลอมเป็นสัญญาที่กรอกตัวเลขครบถ้วนแล้ว
ทวนตามขั้นตอน
นะครับ นะฮะครบถ้วนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่สัญญาปลอมแล้วก็ประเด็นที่ต่อสู้เรื่องหนี้ผิดกฎหมายก็ไม่มีหลักๆประมาณนี้นะครับสั้นๆครับ
ค่ะ พอศาลตัดสินออกมาค่ะพี่ลูกหมีรู้สึก
ก็ดีใจนะคะที่ศาลท่านยุติธรรมนะคะแล้วก็ คดีก็ออกมาอย่างชัดเจนค่ะเพราะว่าคำพิพากษาค่อนข้างชัดเจนในทุกขั้นตอนในทุกกรณีเลยค่ะ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่า มันก็เป็นคดีตัวอย่างจริงๆอะค่ะว่าการที่เราจะไปลงทุน กับใครเนี่ยต้องระมัดระวังอะค่ะที่จะโดนโกงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
แล้วการคืนเงินล่ะคะมันต้องชำระคืนยังไงในข้อตกลงที่
ค่ะ อือฮึ
ผล ตัดสินออกมาค่ะคุณลูกหมีหรืออะไรพูดเสริมก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะก็คือศาลตัดสินให้ชำระเงินคือเป็นเงินก้อน 1,739,000 บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ย15% นับตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคม 2567 วันทำสัญญานะคะแล้วก็จะมีค่าลิสธรรมเนียมด้วยแล้วก็จะมีค่าทนายความนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยตอนแรก
ค่ะ
ทางจำเลยเนี่ยทางเขาต่อสู้คดีบอกว่าใน2ล้านบาทมีหนี้ผิดกฎหมายรวมอยู่ด้วยนะแล้วก็เซ็นกระดาษเปล่าเป็นสัญญาปลอมซึ่งตอนนี้ศาลก็ตัดสินมาชัดเจนแล้วว่า สัญญาเงินกู้2ล้านบาทเนี่ยเป็นหนี้นะที่มาจากการร่วมลงทุนแล้วก็เป็นยอดสรุปว่าเหลือหนี้จริงๆเป็นเงินทุนจริงๆแล้วมาสรุปสัญญาเงินกู้ก่อนที่จะลงนามกันเซ็นสัญญากันนะคะแล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยใน2ล้านบาทไม่มีหนี้ผิดกฎหมายเลยตามที่เขาต่อสู้มาและพูดมาเสมอนะคะว่ามีหนี้ผิดกฎหมายรวมอยู่ด้วยซึ่งในสัญญา2ล้านบาทเนี่ยก็ไม่มีหนี้ผิดกฎหมายรวมอยู่ในนั้นเลยนะคะทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือว่าสิ่งที่ศาลบอกว่าจำเลยต่อสู้ว่าเซ็นกระดาษเปล่าและเป็นสัญญาปลอมเนี่ยซึ่งศาลก็วินิจฉัยชัดเจนแล้วว่าจำเลยเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้มีประสบการณ์ชีวิตนะพอสมควรเป็นอดีตนางงามเป็นนางแบบนักแสดงซึ่ง รู้ผลถึงสัญญาถ้าเซ็นไปแล้วเนี่ยผลผูกพันแน่นอนซึ่งเป็นข้อความง่ายๆบุคคลทั่วไปวิญญูชนทั่วไปเนี่ยอ่านแล้วก็เข้าใจได้ถ้าเซ็นลงไปแล้วปุ๊บเนี่ยผูกพันทันทีซึ่งตรงนี้เนี่ยซึ่งจำเลยก็เซ็นชื่อลงไปอีกอย่างประเด็นนี้คือ ทาง โจทก์กับจำเลยคือลูกหมีกับจำเลยเนี่ยนะก่อนทำสัญญาก็มีการพูดคุยกันแล้วเรื่องตัวเลข2ล้านบาทแล้วก็มีการ ครั้งแรกคือมีการนำเช็คมาให้2ล้านบาททางลูกหมีก็เขียนเช็คลงไปในสัญญาเงินกู้แล้วก็มีการถ่ายภาพไว้ครั้งหนึ่งก่อนครั้งแรกนะคะแล้วก็นำสัญญาเงินกู้เนี่ยส่งไปให้กับจำเลยเซ็นแล้วก็จำเลยก็ให้ messenger เอาสัญญากลับมาก็ถ่ายภาพอีกหนึ่งครั้งเป็นครั้งที่2ครั้งที่3ลูกหมีก็เซ็นชื่อพร้อมกับพยานถ่ายภาพอีกครั้งหนึ่งก็ส่งไปให้กับจำเลยแล้วก็ถ่ายภาพส่งให้จำเลยก็บอกว่าให้จำเลยเก็บไว้นะจำเลยก็ตอบว่าโอเค
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ ทางจำเลยก็ไม่ได้ปฏิเสธโต้แย้งตั้งแต่แรกเลยว่าหนี้ไม่ถูกต้องหรืออะไรนะเพราะฉะนั้นศาลก็มองว่าตรงนี้เป็นหนี้เรียกว่าเป็นมูลหนี้ที่เกิดขึ้นจริงมาจากการร่วมลงทุนเงินต้น2ล้านบาทนะคะเพราะฉะนั้นการที่ศาลพิพากษาแล้วว่าเป็นหนี้ทั้งหมดเนี่ย2ล้านบาทแต่ทำไมหลายคนสงสัยว่าทำไมหนี้มันพิพากษาแค่
ค่ะ
1,073,900 บาท 9,000 บาทเพราะอะไรเพราะว่า
1,700,000
739,000
1,739,000 บาทเพราะว่าหลังจากที่จำเลยทำสัญญาเงินกู้วันที่2มีนาคม67แล้วเนี่ยจำเลยมีการโอนเงินมาให้กับเจ้าหนี้ประมาณ 4-5 ครั้งรวมทั้งหมด 261,000 บาทยอดก็เลยหักไปเหลือ 1,739,000 บาทก็คือตามข้อที่จริงเลยนะคะแล้วก็ดอกเบี้ยนับตั้งแต่วันที่2มีนา2567เนี่ยก็สรุปมาให้คร่าวๆณปัจจุบันนี้เนี่ยรวมดอกเบี้ยพร้อมเงินต้นแล้วประมาณที่ต้องจ่ายนะคะ 265,062 บาทซึ่งอันเนี้ยซึ่งมันไม่ได้หายไปไหนเลยก็คือมีดอกเบี้ยแต่ว่าเงินต้นก็คือการที่เขาจ่ายมาแล้วเราก็ศาลก็หักให้ก็ยุติธรรม อันนี้ทางโจทก์ก็รับได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาจ่ายมาแล้วก็ยอมรับได้
ค่ะ
ก็ประมาณนี้แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมก็เราก็ต้องไป เขาจะต้องใช้แทนคืนเราด้วยที่วางศาลไปพร้อมค่าทนายความ 3,000 บาทประมาณนี้คือประเด็นแรกคือเรื่องสัญญาเงินกู้เนี่ยก็มันไม่ใช่เป็นหนี้ที่ผิดกฎหมายที่เขาพูดเสมอว่าลูกหนี้แล้วเจ้าหนี้ปล่อยเงินกู้ผิดกฎหมายเจ้าหนี้
ค่าธรรมเนียม เป็นเจ้าแม่เงินกู้
เก็บดอกเบี้ยโหดแล้วตอนนี้ก็ถูกแจ้งความที่สน.ทองหล่อแล้วด้วยเรื่องนี้ประเด็นนี้นะคะว่าเจ้าหนี้ปล่อยเงินกู้ผิดกฎหมาย
แล้วทางจำเลยเขายินดีชำระคืนใช่ไหมคะตามที่ศาลตัดสินมาตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้เขาตอบโต้มา
รูปแบบทางนู้นเป็นยังไงบ้าง
เขาไม่ได้พูดถึงว่าจะชำระเงินนะคะเขาพูดถึงแต่ว่าโพสต์มาว่าเขาจะจ่ายให้ทนายเดชาเลย 3,000 บาทให้แบ่งกับทนายกุ้งคนละ 1,500 ซึ่งอันนี้ก็รออยู่ค่ะรอว่าโอนมาแล้วจะไปทำบุญอนุโมทนาคุณด้วยแล้วกันซึ่งทำไมเรื่องนี้ไม่ได้พูดถึงว่าจะจ่ายเมื่อไหร่จะยังไงนะคะซึ่งเราก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าหนี้เหลือเท่าไหร่นะคะตามนั้นแล้วก็ชำระมาแต่เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องหนี้เขาพูดถึงแต่ค่าทนายความแค่ 3,000 บาท
ก็คือตัวเขายังไม่ได้บอกว่าเราจะชำระคืนพี่ลูกหมีเมื่อไหร่แต่จะให้ค่าทนาย
ยังไม่ได้พูดค่ะ ใช่ค่ะ
พูดให้ทนายความพูดเฉยๆแต่ยังไม่จ่ายเหมือนกัน
อ๋อจะไม่จ่ายเหมือนกัน
ยังไม่ได้จ่ายค่ะ
คือ
แล้วตรงนี้เราจะยังไงคะถ้าเกิดเขายังไม่มีการพูดถึงว่าเขาจะชำระคืนเมื่อไหร่ยังไง deadline ยังไงอะคะคุณทนาย
ก็ต้องยื่น
ทางเราต้องทำ
ขอออกคำบังคับ
ค่ะ
มีเวลา30วันถ้า30วันก็ไม่ชำระ ทางนี้ก็ต้องตั้งเรื่องออกหมายยึดทรัพย์ นะครับ
30 วันนับจากวัน
ก
เมื่อวานจากเมื่อ
็เดี๋ยวศาลก็จะนับแต่วันตัดสิน30วัน
อ่า
พอ30วันไม่จ่ายก็ขอออกหมายบังคับคดีหลังจากนั้นก็ไปสืบทรัพย์ ถ้าสืบทรัพย์แล้วไม่พบว่ามีทรัพย์สินก็ฟ้องล้มละลายซึ่งคุยไปเรียบร้อยแล้วว่า ถ้าเราดูแล้วเขาไม่มีทรัพย์สินเราจะฟ้องล้มละลายทันทีเลย ครับ
เตรียมใจไว้ไหมคะว่าถ้ามันไปถึงขั้นนั้น
เตรียม
ค่ะเตรียมใจไว้ค่ะเตรียมใจไว้แล้วค่ะอือฮึ
ครับ
แต่เราก็เชื่อไหมว่าเขาก็มีตังค์น่าจะมีตังค์มีทรัพย์ในการชดใช้ตรงนี้
ก็ ก็ไม่ได้50-50อะค่ะเพราะว่ามันมีเจ้าหนี้รายอื่นที่เขา ดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วแล้วศาลก็สั่งให้ ชนะคดีแล้วแล้วเขาก็ยอมความกัน เจ้าหนี้รายนั้นเนี่ยคือคู่กรณีต้องจ่ายเดือนละ 3,000 นะคะช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2567 เขาจ่ายแค่เดือนเดียวเท่ากับว่าเดือนธันวามกรากุมภามีนาจนปัจจุบันเนี่ยเดือนละ 3,000 เขาก็ยังไม่จ่ายกับเจ้าหนี้อีกรายหนึ่งอะค่ะ
อืมแสดงว่ามันทำให้เราใจเสียเหมือนกันไหมว่าแล้วของเราจะยังไงต่อ
ค่ะ ก็ใจเสียมาโดยตลอดเป็นปีแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ
คุณทนายมันต้อง คือขั้นร้ายแรงที่สุดอะค่ะถ้าในกรณีที่เราแบบอยากได้เงินคืนแต่เขาไม่มีสมมตินะถ้าเขาไม่มีให้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
คุณทนายจะ take action ยังไง
คือตอนนี้มันคุณลูกหมีมีฟ้องลูกหนี้เป็นคดีฉ้อโกงกับพรบเช็คซึ่งกำลังจะฟังคำสั่งในวันที่
วันที่ 17มิถุนายน
ครับเป็นคดีฉ้อโกง
9โมงเช้าวันอังคารหน้าค่ะ
ครับนะจะมีฟังคำสั่งอีกคดีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับนะฮะ
คือตอนนี้มี5คดีค่ะ
ค่ะ
ก็คดีที่เราแถลงนี้คือคดีผิดสัญญาเงินกู้
ค่ะ
นะคะแล้วก็วันที่17มิถุนายนนี้นะคะก็เป็นคดีฉ้อโกงแล้วก็3คดีเป็นคดีหมิ่นประมาทค่ะ
มีไต่สวนไปบางคดีแล้วนะคะก็
หลังจาก
ค่ะ
คือศาลจังหวัดนนทบุรีก็มีประทับรับฟ้องคดีหมิ่นประมาทไปด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อีก2คดีก็อยู่ระหว่างการฟังคำสั่งแล้วก็อยู่ระหว่างการไต่สวนทั้งหมด5คดีที่ทางเจ้าหนี้ฟ้องไป
ค่ะ
เมื่อวานพอศาลตัดสินเขามีปฏิกิริยาไงคะจำเลย
ก็มีการโพสต์นะคะโพสต์เหมือนกับว่าเนี่ย พูดเรื่องเงินค่าทนาย 3,000 บาทที่ศาลสั่งให้ทางคู่กรณีชำระอะค่ะเขาก็โพสต์บอกว่าเดี๋ยวให้เดย์ 3,000หนึ่งโพสต์อะค่ะ
อืมอืม อืม
แล้วก็อีกโพสต์หนึ่งก็บอกว่าอย่าลืมแบ่งให้กุ้งด้วยนะอะไรอย่างเงี้
แล้วก็ แบ่งให้
อืม
ย1,500
ได้คนละ1,500เหรอคะ
ค่ะเราก็เลยบอกว่าโอนเลยโอนเลย
ไม่พอค่าไวน์ใช่ไหมน้อยไป
<laughs> โอนเลยค่ะเชียร์ให้
ครับ
เนี่ยมีค่ะก็บอกว่า
โอน
3,000 บาทเดย์แบ่งกุ้งคนละ 1,500
ค่ะ
พอเราเห็นเขาโพสต์แบบนี้โดยส่วนตัวคุณทนายสองท่านรู้สึกยังไง
อืม
จ้ะ
ผมว่าเขาก็ไม่ได้ รู้สึกว่าต้องรับผิดชอบอะไรถ้าความคิดนะเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะต้องรับผิดชอบคุณลูกหมีหรือว่าผมอะไรเงี้ยผมคิดเอาเองนะผมคิดว่าเขาก็ยังไม่ได้รู้ว่าเขาต้องมีหน้าที่ต้องชำระหนี้อะไรเงี้ย นะครับแล้วเขาก็ยัง มีพฤติกรรมที่เราดูแล้วเราก็ไม่ค่อย
มีทนาย
happy ก็คือเช่นไปยืนอยู่หน้าสน.ทองหล่อหลายครั้ง
ค่ะ
นะว่าไปแจ้งความทนายบ้างแจ้งความทนายไปทั้งหมดคนละ2คดีทนายเดชา 2คดี
โดนคนละสองคดี
ลูกหมีอีก4คดีว่าหมิ่นประมาทเขาและล่าสุดก็ไปแจ้งความว่าลูกหมีปล่อยเงินกู้คิดดอกเบี้ยผิดกฎหมายอีก1 คดี
ใช่เป็นห้าคดี
แล้วก็ไปให้ตำรวจทองหล่อโทรมาให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาซึ่งเดี๋ยวเราจะไปรับทราบข้อกล่าวหา
ค่ะใช่ ค่ะ
นะครับไปรับทราบข้อกล่าวหาว่าเราเนี่ยปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยผิดกฎหมายซึ่งวันนี้ศาลตัดสินมาแล้ว
ค่ะ
ว่าเราเนี่ย ไม่ได้ปล่อยดอกเบี้ยผิดกฎหมายไม่ใช่เป็นนายทุนเงินกู้นอกระบบ
ค่ะ
คุณลูกหมีก็ปรึกษาผมแล้วจะทำไงต่อไปฮะ
ค่ะก็คิดว่าจะมีการดำเนินคดีเรื่องแจ้งความเท็จค่ะ
ครับ เพราะว่าไปกล่าวหาว่าเป็นนายทุนเงินกู้นอกระบบคิดดอกเบี้ยผิดกฎหมาย
ค่ะ
ตอนนี้ศาลตัดสินแล้วมันไม่มีการคิดดอกเบี้ยผิดกฎหมาย
ค่ะ
ลูกหมีก็จะดำเนินคดี
ค่ะ
แจ้งความเท็จต่อไปก็ครับครับ
ค่ะ
ครับ
คดีนี้ถือว่าสิ้นสุดหรือยังคะหรือว่าทางลูกหนี้สามารถอุทธรณ์ได้
ตอนนี้เป็นศาลชั้นต้นอุทธรณ์ได้ไหม
คดีนี้ก็เป็นแค่ศาลชั้นต้นเนี่ยยังมีศาลอุทธรณ์ศาลฎีกานะครับ
อันนี้เรากลัวไหมคะ
แล้วทาง
ฮะ
อีกสองศาล
กลัวไหม
ไม่กลัวค่ะเพราะว่าเท่าที่เข้าใจนะคะตอนที่ สืบพยานอะเหมือนหลักฐานของทางคู่กรณีค่ะนิดเดียวมันไม่เยอะอ่ะฮะแล้วของเราอะอย่างนี้เลยค่ะแล้ว
แล้วทางเขามีไอ้นี่มาหรือยังว่าเขาจะอุทธรณ์ต่อ
ก็น่าจะอุทธรณ์นะคะเพราะว่าเห็นเขาโพสต์ว่าก็เขาก็น้อมรับคำพิพากษาจากศาลแล้วก็นี่คือแค่ศาลชั้นต้นเขาก็คงสู้ที่จะต่อไป
แสดงว่าเราดูท่าทีเขาคิดว่าเขาน่าจะอุทธรณ์สู้ต่อใช่ไหมคะ
เขาน่าจะอุทธรณ์นะคะเพราะว่าเขาน่าจะมีเงินจ่ายค่าทนายเยอะค่ะ
อืมซึ่งพี่ลูกหมีก็เตรียมตัวเตรียมใจว่าถ้างั้นก็น่าจะอีกยาว ดีใจยังไม่สุด
ก็ tag team กันสามคนเหมือนเดิมสู้สู้ต่อไปค่ะ
ถ้าอีกสองศาลใช้เวลาอีกประมาณเท่าไหร่คะ
ศาลแล้วก็ประมาณสักปีนะครับศาลละ1 ปีโดยเฉลี่ยแต่
คือถ้าศาลสองเขายืนยันมาอีกว่าพี่หมีชนะอย่างเงี้ยคือศาลสามจะไม่มีเลยไหมคะ
ยืนตามศาลชั้นต้นถ้ายืนตามศาลชั้นต้น
ครับก็เขายังสามารถอุทธรณ์ไปขออนุญาตไปชั้นฎีกาได้
ขึ้นศาลฎีกา
แต่คดีนี้เป็นถ้าอ่านคำพิพากษาดีๆแล้วเนี่ยคดีนี้ชนะคดีเพราะว่าคุณลูกหมีเนี่ยก็เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ
ค่ะ
คือตอนทำไปซื้อเอาสัญญากู้มาเนี่ยพอกรอกข้อความปุ๊บเนี่ยก็เอามือถือถ่ายรูปไว้
ค่ะ ค่ะ
กรอกข้อความเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปไว้แล้วก็ส่งให้ Messenger เอาไปให้จำเลย
ค่ะ
แล้วจำเลยก็ลงชื่อเป็นคนแรกในฐานะผู้กู้
ค่ะ กู
แล้วจำเลยก็ส่งสัญญากู้กลับมาลูกหมีก็ถ่ายรูปอีก
ถ่ายรูปไว้
นะครับพอหลังจากนั้นลูกหมีก็ลงชื่อไป ลงในสัญญากู้เป็นคนที่สอง
ค่ะ
แล้วก็เอาในฐานะผู้ให้กู้แล้วก็ในฐานะพยานก็ถ่ายรูปอีก แล้วก็ส่งไปให้จำเลยอีก
ค่ะ
นะครับมัน พยานหลักฐานตัวนี้ทำให้ชนะคดีคือจำเลยก็ไม่คิดว่า ลูกหมี
จะมี
จะมีหลักฐานตัวนี้อันนี้อยู่ในคำพิพากษาเลย
เอกสารหลักฐาน
นะครับเพราะจำเลยเขาต่อสู้เป็นสัญญาปลอม
เขาต่อสู้ตั้งแต่ต้นเลย
ซึ่งเป็นการเบิกความที่มันไม่เป็นความจริง
ว่าลูกหมีให้เซ็นกระดาษเปล่าเหมือนแบบว่าทำเซ็นให้เพราะลูกหมีขอแล้วก็ทุกอย่างคือแบบว่ายอมเขาเขาอยากได้อะไรก็ได้เขาก็ให้เซ็นกระดาษเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับซึ่งมันขัดกับพยาน
มัน
หลักฐานซึ่งคุณลูกหมีถ่ายไว้
ค่ะ
ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3นะครับมันมีตัวนี้ทำให้เขาแพ้คดี
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งความมั่นใจของคุณทนายค่ะถ้าเกิดมีการสู้กันถึงศาลฎีกาจริงเราคิดว่าผลตัดสินจะยืนตามศาลชั้นต้นไหมเราจะมี
ครับ ตามพยานหลักฐานผมก็ยังเชื่อว่าก็พิพากษาก็น่าจะเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับเหมือนเดิมว่ามันไม่ใช่ลักษณะของการปล่อยเงินกู้เพราะถ้าปล่อยเงินกู้เนี่ยอย่างที่ทนายความของทางฝ่ายจำเลยเนี่ยไปยืนแถลงข่าวที่หน้าโรงพักอะไร
ค่ะ ค่ะ
ทองหล่อ
มีชาร์
มีชาร์จมีอะไรเงินเข้าเงินออกเนี่ยพวกนั้นเนี่ยถ้าเราไปดูแชทการสนทนาเราจะเห็นชัดเลยว่ามันพูดถึงเรื่องการลงทุนและเงินปันผล
ตใหญ่ ค่ะ
มันไม่ได้มีการพูดเกี่ยวกับเรื่อง การกู้ยืมเลยครับนะฮะ
ค่ะ ก็คือมั่นใจว่าถ้าเกิดต่อให้สู้อีก2 ศาลคดีก็ไม่พลิกใช่ไหมคะคุณทนาย
ใช่ค่ะ
ครับผมว่าไงล่ะ
ก็คงเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าประเด็นหลักๆเลยเนี่ยทางทนายจำเลยเขาต่อสู้ว่า ทางลูกหมีเนี่ยปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหด
อืม
เดือนละประมาณ 1,000 ถึง 2,000% จริงๆแล้วจะดูได้จากแอปพลิเคชัน LINE ที่โจทก์กับจำเลยคุยกันในนั้นจะเขียนแต่บอกว่าการลงทุนสินค้าขายสินค้าลูกค้ารับลูกค้าแบ่งกำไรซึ่งมันมีอยู่แค่นี้ไม่มีการ
อือฮึ มี อือฮึ
เงินกู้หรืออะไรเลยซึ่งเขาบอกว่าเขาเอามาจากแอปพลิเคชัน LINE ที่โจทก์จำเลยคุยกันเขาย่อมรู้อยู่แล้วว่าในแอปพลิเคชันที่คุยกันเนี่ยไม่มีคำว่ากู้เงินมันมีแต่การลงทุนกับกำไรแบ่งเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นการที่เขาจ่ายเงินมาก่อนที่จะทำสัญญาเงินกู้เนี่ยตรงนั้นเนี่ย ไม่ต้องคืนไม่ต้องหักด้วยก็คือที่เขาจ่ายมาแล้วที่เงินลงทุนไปเขาจ่ายมาแล้วที่เขาต่อสู้มาเสมอว่า เขาจ่ายคืนมาแล้ว2,600,000กว่าบาทหักลบกลบหนี้มันก็เหลือแค่1.5 ล้านสี่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอันนั้นเนี่ยศาลไม่ได้นำ มาตัดสินเนื่องจากว่ามันเป็นเงินที่เขาจ่ายมาก่อนทำสัญญาเงินกู้นะคะเพราะฉะนั้นเงินนั้นก็ไม่ต้องคืนและไม่ต้องนำมาหักด้วยและถือว่าเป็นกำไรที่ได้จากการลงทุนเพราะฉะนั้นที่นำมาหักเฉพาะเงินส่วนที่จ่ายมาหลังจากทำสัญญาแล้วเท่านั้นเองค่ะว่าทำไมยอดมันถึงเหลือเท่านี้ค่ะ
ถ้าในกรณีที่เขายอมชำระคืนนะคะพี่ลูกหมียอมรับได้ที่ให้เขาผ่อนชำระยังไงบ้างหรืออยากได้เป็นแบบก้อนเดียวเลย
เออ ก็เอาที่จริงก็คือเดือนที่แล้วที่มีการสืบพยานในศาลนะคะเขาก็ ขอมาว่าจะจ่ายเราเดือนละ100,000 บาทนะคะแล้วก็ให้เราถอนแจ้งความ5คดีแล้วก็ให้เราไปออกรายการโหนกระแสไปขอโทษออกรายการโดยที่เราไปออกรายการกับทนายเราก็ถามว่าแล้ว จำเลยเนี่ยจะไปไหมเขาก็ไม่ไป เราก็มองแล้วว่า ยิ่งเจ้าหนี้คนอื่นเดือนละ 3,000 น่ะยังไม่ได้เลย แล้วเราจะได้หรอ 100,000 แล้วเรา ลงทุนเงินก้อนไป2 ล้านเราจะได้กลับมาแบบยิบย่อยอ่ะแล้วเรายังต้องขอโทษออกสื่ออีกต้องออกรายการเฉพาะโหนกระแสเท่านั้นด้วยเราก็คิดว่ารายการโหนกระแสเนี่ยมันไปออกรายการเนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่เราไม่มีอำนาจในการฉันไปออกได้อะไรอย่างเงี้ยเขาต้องการแบบนี้เราก็เลยไม่ได้ ยอมเรื่องนี้นะคะเราก็เลยบอกว่าดำเนินคดีต่อไปได้เลยค่ะ ใช่
อย่างคดีหมิ่นที่เขาฟ้องเราอะค่ะตรงนั้น
ค่ะ
มองว่าเราจะชนะไหมคะ
คดีหมิ่นเนี่ยที่ศาลนนทบุรีเนี่ย
แจ้งความ
เขาจะ
นะคะ
ไม่เขาแจ้งความเรา
เขาแจ้งความเราก็คือเขาแจ้งความเรา4
อืม
คดีเป็นคดีหมิ่นประมาทเราก็ไปพิมพ์ลายนิ้วมือเรียบร้อยแล้ว4 คดีก็40 นิ้ว นะคะก็นานมากก็เสียเวลาแล้วก็เหนื่อยมากก็ ทางตำรวจก็ไม่ได้ติดต่ออะไรต่อไปอะค่ะก็ยังไม่ได้มีอะไร
ใช่ตอนนี้ยัง
ซึ่งเราไปพิมพ์ลายนิ้วมือนานมากแล้วประมาณ 6ปีที่แล้วเกิน6 เดือนแล้วค่ะ
น่าจะประมาณปีที่แล้วค่ะ พอคือเราไม่ต้องรอหมายเรียกนะคะตำรวจคือเขาแจ้งความปุ๊บตำรวจโทรมาไปเลยทันทีไม่ต้องรอให้ตำรวจออกหมายเรียกเราไปพิมพ์นิ้วมือให้เรียบร้อยตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่
ใช่ เราก็ไปทุกอย่าง ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวอีกหนึ่งคดีเมื่อ น่าจะอาทิตย์ที่แล้วที่เขาแจ้งมาก็คือคดี
เรียกดอกเบี้ยเกิน
ดอกเบี้ยเกินเรียก
เรียกดอกเบี้ยเกิน
อัตรา
ดอกเบี้ยเกินอัตราที่โรงพักทองหล่อเหมือนกันค่ะ
อัตราอันนี้ต้องไปพิมพ์อีกนะ
ครับ
ใช่เราก็ต้องไปอีก
อืม
ไม่ได้หนีไปไหนนะทุกครั้งที่ตำรวจโทรศัพท์มาเนี่ยไปตลอดไม่ต้องรอหมายเรียกนะคะไม่ต้องรอหมายเรียกไปเลยค่ะ
ไปทันทีค่ะไปทัน ใช่
พี่ลูกหมีอยากพูดอะไรกับจำเลยหน่อยไหมคะ
อืม
ก็
อืม
จริงๆเลยเริ่มต้นนะคะตั้งแต่เช็คเด้งตั้งแต่วันที่1
อืม
มกราคมปี67เนี่ยถ้าเกิด พี่เนี่ยยอมความตั้งแต่แรกหรือว่ามาไกล่เกลี่ยหรือมาเจรจาหรือยอมรับผิดหรือเล่าความจริงให้ฟังว่ามีเงินหรือไม่มีเงินหรืออะไรเกิดขึ้นน่ะจริงๆเรื่องมันจะไม่บานปลายมาจนถึงวันนี้เลยนะคะเหตุมันเกิดจากตัวการกระทำของคุณพี่เองนะคะที่คุณพี่ไม่ได้ยอมรับความผิดนะคะแล้วก็ปล่อยให้เรื่องเลยเถิดมานะคะแล้วก็ เราพร้อมที่จะให้อภัยแล้วก็มีการไกล่เกลี่ยตลอดเวลาแต่เราไม่ได้รับความจริงเรามีแต่คำที่ไม่ได้พูดความจริงแล้วก็เลื่อนผลัดวันประกันพรุ่งกับเราโดยตลอดนะคะ แล้วก็ เราก็มีความอดทนให้จนเกือบ6 เดือนนะคะจน4 เมษาก็แจ้งความเสร็จก็แจ้งเขาก่อนเนาะว่าเราแจ้งความแล้วนะมาโรงพักก็ไม่มาเขาก็ออกเช็คอีกค่ะเขาก็ออกเช็คให้เราอีกเราก็รอนะคะเมษาพฤษภาก็รอจนเราก็ไม่ไหวแล้วอะจน13 มิถุนาเราก็เลยต้องเตือนภัยสังคมพอการเตือนภัยสังคมของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเอ่ยชื่ออะไรใดๆเขาเลยไม่มีใครทราบ จน4 กรกฎาคมเนี่ยแหละค่ะที่เขาออกมาที่หน้าสน.ทองหล่อด้วยตัวเขาเองการกระทำ ที่เกิดเหตุขึ้นกับชีวิตเขาก็คือเกิดจากตัวเขาเองทั้งหมดนะคะ
ถ้าเกิดหลังจากนี้เขายังออกมาโพสต์อะไรพาดพิงทั้งสามท่านอยู่จะยังไงต่อคะ
คือเขาก็โพสต์ตลอดเวลาอยู่แล้วอะค่ะเขาก็โพสต์นั่นโพสต์นี่ตลอดเวลาอยู่แล้วซึ่งการโพสต์เช่นหมิ่นประมาทอะค่ะเขาโพสต์ว่าเราที14ข้อความ20ข้อความอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วการโพสต์ของเขาเนี่ยใช้คำที่หมิ่นประมาทดูหมิ่นทั้งลูกหมีทนายกุ้งแล้วก็ทนายเดชาซึ่ง คนที่จะอายุ50แล้วเนี่ย การมีการศึกษาเนี่ยเขาจะไม่ทำกันแบบนี้นะคะมันไม่ได้ใช้โพสต์ด้วยอะไรแต่มันใช้ด้วยอารมณ์แล้วก็มีคำไม่สุภาพสำหรับความเป็นผู้หญิงอะค่ะลูกหมีว่าเดี๋ยวเขาก็โพสต์อีกเรื่อยๆซึ่ง คดีหมิ่นประมาทเราก็ชนะทุกองค์ประกอบในการโพสต์ของเขาถ้าเขาไม่ได้หยุดการกระทำแบบนี้คดีมันก็คงจนวันตายค่ะที่เขาก็คงจะฟ้องเราไปจนวันตายค่ะ
จะฟ้องอีก เราต้องฟ้องเขาสิ
ใช่คือหมายความว่าคือเขาต้อง stop หยุดการกระทำแบบนี้วิธีคิดค่ะเราต้องวิธีคิดเขาเป็นแบบนี้อ่ะ การโพสต์ว่าคนอื่นเนี่ยมันดูหมิ่นเหยียดหยามและการหมิ่นประมาทของลูกหมีเหมือนแบบบอกว่าลูกหมีไม่มีงานทำลูกหมี ไม่มีคุณค่าลูกหมีไปแย่งสามีไม่มีสามี ลูกหมีแบบเป็นคนไปคดโกงเอาเปรียบคนอื่นไปกินข้าวไม่จ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตัวเองดูดีหมดแต่คนที่แย่ดูเป็นลูกหมีอย่างเงี้ยเหรอคะลูกหมีเป็นครูนะคะเป็นครูสอนบุคลิกภาพ ทำงานช่วยสังคมมาตลอด25ปีอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ต้องฟ้องกลับอะหมิ่นประมาทอะเหมือนแบบถ้าเกิดมันไม่มีตัวอย่างแบบนี้คนอื่นเขาก็กระทำแบบนี้อีกซึ่ง เห็นตัวอย่างแล้วนะคะก็ อะไรที่ดีก็เอาเป็นแบบอย่างอะไรที่ไม่ดีก็อย่าทำเพราะว่า ทุกคนมีคุณค่าของตัวเองค่ะการที่คุณทำตัวแบบนี้คุณค่าของตัวเองมันก็ลดลงและยิ่งคนที่มีครอบครัวมีลูกมีเต้าเนี่ยค่ะคือแบบวันหนึ่งลูกเต้าเขาจะเคารพคุณหรออะไรเงี้ยลูกหมีก็มองในเรื่องของสถาบันครอบครัวค่ะ
เรารู้สึกมันเกินที่เราคาดไว้ว่าพฤติกรรมหรือการตอบโต้ของเขาตอนนี้
ใช่ค่ะ มันเกินความเป็นหญิงความเป็นคนที่มีการศึกษาค่ะมันดูแล้วมันก็เหมือนแบบมันไม่ใช่อะค่ะ
คุณทนายอยากมีอะไรทิ้งท้ายไหมคะเกี่ยวกับคดีนี้
ก็ <coughs> ถ้าใครเป็นหนี้นะฮะไปยืมเงินเขาหรือว่าเอาเงินเข้ามาเนี่ยสิ่งที่เราควรจะคิดเนี่ยก็คือการหาเงินมาชำระหนี้เขา แต่ว่าลูกหนี้บางคนนี่ก็ เป็นหนี้เขาสิ่งที่ตัวเองคิดลูกหนี้บางคนก็หาเงินไปจ้างทนาย นะครับ
ใช่ค่ะ
บางที เงินกู้ล้านหนึ่งค่าทนายก็ประมาณล้านหนึ่งแทนที่จะเอาเงินผู้ที่ไปจ้างทนายเนี่ยเอาไปชำระหนี้เจ้าหนี้ดีกว่าอันนี้ข้อแรกข้อที่สองเนี่ย การที่เรายืมเงินจากใครเราเป็นลูกหนี้เนี่ยเราต้อง เขาเรียกนึกถึงในบุญคุณของคนที่เป็นเจ้าหนี้ เราไม่ควรที่จะ ไปฟ้องร้องเขากลับอะไรต่างๆเนี่ยท้าทายเยาะเย้ยเดินสายออกทีวีอะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องรวมถึงคนที่ไปให้คำแนะนำให้คำปรึกษา
ค่ะ
คือตอนนี้ลูกหนี้บางคนนะผมไม่ได้หมายถึงใครนะ
ค่ะ
มีทนายเยอะมากเลย เนี่ยเดินสายไปกินข้าวกับทนายคนนั้นทนายคนนี้เยอะแยะมากมายก็เลยฝากผู้ประกอบวิชาชีพทนายเนี่ย เราควรจะ ให้คำแนะนำในลักษณะที่ให้ลูกหนี้หาเงินมาชำระหนี้เขา
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่า เอาไปทำเป็นคอนเทนต์อะไรกันหมดนะครับทุกวันนี้
ค่ะ
ลูกหนี้บางคนบางท่านนะผมไม่ได้หมายถึงใครเนี่ยโอ้โหทนายเยอะมาก
ค่ะ
เดี๋ยวก็ไปทนายคนนี้ไปทนายคนนั้นอะไรต่างๆเยอะแยะมาช่วยกันสนับสนุน
ค่ะ
ในลักษณะต่อสู้คดีแล้วก็ แนะนำให้มีการฟ้องร้องเจ้าหนี้เนี่ยเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ ไม่ถูกต้องและสุดท้ายเนี่ย ก็ต้องแบบ แพ้คดีแล้วก็รับเวรรับกรรมแล้วก็ไม่มีที่ยืนในสังคมไปทางไหนเขาก็จำได้แล้วอ๋อคนนี้เองนี่นะอะไรต่างๆเนี้ยอ๋อไปทางไหนเขาจำได้หมดอ่ะ นะไปศาลก็อ้าวมาอีกแล้วเหรออะไรเนี่ยอ้าวเมื่อวานนี้ก็มาอะไรเนี่ยคือมันกลายเป็นที่ติฉินนินทาแล้วชีวิตเราจะไม่มีที่ยืนในสังคม
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ฝากไว้แค่นี้เป็นหนี้แล้วต้องใช้หาเงินมาใช้หนี้ไม่ใช่หาเงินไปจ้างทนาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ในมุมของความเป็นทนายตอนนี้ได้มีโอกาสพบปะหรือเจอหรือพูดคุยกับทางทนายประมาณบ้างหรือเปล่า
คือพี่ประมาณแกก็ยืนยันว่าทางลูกหมีเนี่ย
คิดดอกเบี้ยเกินอัตรา
คิดดอกเบี้ยเกินน่ะ คือพี่ประมาณแกมีความเชื่ออย่างนั้นแต่ก็คุยกับลูกน้องเขาที่ว่าความเนี่ย
ค่ะ
เขาตอนหลังเนี่ยพอก็รู้แล้วมันไม่ใช่สัญญาปลอมนะที่ศาล
อืม
แพ่งเทพใต้เนี่ยเขาก็ยอมเจรจา
ค่ะ
ทนายน้องๆของพี่ประมาณเนี่ยเขาก็เอ้าเฮ้ยมาดูหลักฐานแล้วนี่มันไม่ใช่สัญญาปลอมนี่
ค่ะ
ไม่ได้ลงชื่อนี่ลักษณะกรอก แบบฟอร์มเปล่าเนี่ยเขาก็ยินดีเจรจานะครับแต่คราวนี้มันก็ติดขัดตรงที่ว่า คุณลูกหนี้คนนี้ แกจะมีความสามารถในการชำระหนี้หรือเปล่า
ค่ะ
มันทนายของสำนักงานประมาณเนี่ยเขาก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อ ความจริงเป็นเช่นนั้นเอง
ค่ะ
ความจริงมีสิ่งเดียวนะครับแต่ปรากฏว่ามันก็ต้องอยู่ที่คุณลูกหนี้ว่า จะหาเงินมาชำระหนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่าจะให้ทนายจ่ายก็มันก็คงลำบากนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยเนาะโอเคขอบคุณนะคะ
เรียบร้อยนะ คร
ขอบคุณค่ะ
ับครับสวัสดีครับ
ขออินเสิร์ตหน่อยนะคะ